ใส่ใส่หลวงพ่อหยัง
ไปขี้แล้วเล่น
คุณแผนบอกโอ้ผู้สาวมากหลายเด้วยนี่
จะไปใส่
เราจะไปแกล้งลูกน้องกันที่โรงเรียนนะครับ
ไม่อยากไปเล่น ไม่อยาก
ไม่หยังคือบ่มาไปโรงเรียน
ไม่ต้องยินเสียงพวกมันว่ามันเอาเงินหรอก
คือบ่ได้เรียน คือบ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนพวกมันไม่หยุด
คือดีแท้
โอ้ยดีจะไปไหน
อ้ายสิไปเฮ็ดงานสิไปไสกัน
ก็มาเอาเงินมาเอาเงิน
นี่ล่ะ
เอาบ่แจกเงินนำบ่
เออสิบกล่องเออ
แจกเงินนี่หยัง
ค่าปิดเทอม
ค่าปิดเทอมก็ได้เงิน
ไม่เจ้าหา
เอา
ค่าอาหาร เออค่าอาหาร
ค่าอาหารได้นมอยู่บัดนี้
ได้ได้แล้วสิบกล่อง
บ่าผู้ใดบ่กินนมมาไปขายให้อ้ายเด้อ
ว่าน้ำหมูเอาอยู่บ่
โอ้ยบ่เอาแล้วเนาะ
น้ำมันบวนพวกมันกินว่าพวกไป
ว่า แต่โตฮ้อนนี่มันเป็นโควิดอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยเจ้าก็บ้าเฮ้ย
เอ้ยบ่ฮ้อนผ่าน
ไฟเย็นใจๆเลย
เด้อโอ้ใส่ใส่หลวงพ่อหยัง
ไปขี้แล้วเล่น
คุณแผนบอกโอ้ผู้สาวมากหลายเด้อนี่
จะไปใส่นี่
อ้ายก็สิไปเฮ็ดงานตัวเนาะ
ก็ท่านที่เจ้าให้คอยตายล่ะ
ฮะ
ก็ท่านที่เจ้าให้คอยตาย
บ่
เออแม่อยู่ก็สีกล่อง
บ่เป็น อ้ายติดซื่อๆนี่ล่ะกันไว้ตาม
ห้าห้าลมห้าลม น้ำไทยน้ำไทยโอ้
เอาบ่ได้ถ่ายเด้อนี่มันบ่มีภาพเด้อนี่
น้ำไทยแต่กูเห็นว่าเก็บแอปติ๊กต็อกอยู่
บ่เฮ้ยผู้สาวนั่นน่ะแซวเลยจัดการเลย
เฮ้ยหนาคือห่วงเด้
เฮ้ยจัดเลยดันไปแล้วไป
บัวบัวไปหาอีไปนั่นเสีย
คู่แจกเงินดิ
เออ
โอ้คือดีแท้
แปดสิบบาทแบบไรอ่ะ
โอ้ย ใครก็บ่ได้ไปอายไปเฮ็ด
เก้าบาท
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตัดรอบช่วงจะสาวก่อนก็
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตัดอยู่
ปิด ปิดเทอมนี่ก็ฟ้าวไปตัดเห็นบ่ว่าหันนี่คู่ให้
โอ๊ย
โดดเทอมเดี๋ยวอาทิตย์หนึงปิดซ้ำเห็นบ่ข้างเรื่องเขาออกแล้วน่ะฮู้จังสิบ่ตัดดีกว่าแม่นบ่
ไปออกแล้ว จะสาวก่อนก็
เออบ่สับดอก
ตัดตัดไปคู่มันกับมาลาด้วยวันคู่มันกับพ่อเอ็นี่ด้วย
ว่า ปะ
งั้นเราตัดกันอ่ะ
บ่
คู่นี่ได้พี่รอพี่รอพี่รอ
บ่อ้ายสิล่มอ้ายขับบ่เป็น
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ รีบไปทำงานก่อนนะครับ มาเล่นกับเด็กๆนะครับ ทางผ่านพอดีที่โรงเรียนมีน้อง